นี่ครับ รถดิฟรถเต้าหู้นะครับ รถเต้าหู้ดิฟนะครับ แต่เป็นสีแดงนะครับ ก็เทไปอีกแบบนะครับ ตัวนี้อุ้ย ตัวนี้มีไฟหน้าด้วยนะครับรถดิฟรถเต้าหู้ ข้างใต้ท้องนี่ดูดิครับมีรายละเอียดมีท่อด้วยครับ แล้วก็ ตัวนี้ใช้คลื่น 2.4 นะครับ ตัวนี้แบตชาร์จนะครับ นี่ ใช้แบต1ก้อน3โวลต์นะครับหรือถ้า คุณลูกค้าจะซื้อไปอัปเกรดเป็นใช้แบต2ก้อน3ก้อนก็ได้นะครับก็จะแรงขึ้น แต่ที่คู่ตัวรถมาจะเป็นแบต1ก้อนนะครับ 3.7 โวลต์ สามารถชาร์จได้นะครับ สามารถถอดสายชาร์จแบตได้ เอาแบตไปชาร์จได้นี่ ปิดสาย แล้วก็มาดูกันการขับเคลื่อนนะครับตัวนี้จะเป็น ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ จะหมุนพร้อมกันทั้งหมด4ล้อเลยนะครับ เลี้ยวได้ ซ้ายขวา เลี้ยวได้ซ้ายขวานะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับ รถที่ดิฟได้ก็ต้องขับเคลื่อน4ล้อแบบนี้นะครับ แรงมากครับ เห็นอย่างนี้อย่างแรงเลย เป็นรีโมทจะเป็นรีโมทไกลปืนแบบนี้นะครับมีสวิตช์ปิดเปิด ขึ้น 2.4 เสาจะมี นี่ครับจะมีเสาขึ้นมาแล้วก็มี เป็น พวงมาลัยเป็น พวงมาลัยขับเคลื่อนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับตัวนี้งานเนียนมากครับงานสวยงานเนียน ก็จะได้ของแถมเป็น กลวยนะครับ กลวยตั้งนะครับหลายอันอยู่ครับกันนี่ที่ผมวางไว้ กลวยตั้งทั้งหมด6กลวยนะครับแล้วก็จะได้ ล้ออะไหล่ เป็นล้อดิฟจะติดมากับรถนะครับแต่ว่าล้ออะไหล่นี่จะมีดอกยางนะครับจะเป็นล้อธรรมดา แถมมาให้เพื่อใช้แบบว่า ไม่อยากเล่นดิฟก็ใช้ขับทางเรียบ ได้นะครับ ขับแบบเป็นดิฟได้ใช้ดอกเกาะถนนนะครับดอกนี้จะมีลาย ยางนี้จะมีลายเกาะถนนนะครับ ถ้าใส่ล้อนี้ก็จะดิฟไม่ได้ แต่ถ้าใส่ล้อดิฟก็จะเป็นล้อสลิกยางสลิกแล้วเรียบอย่างนี้นะครับจะเป็นล้อดิฟ งานสวยมากครับพลาสติกนี่แบบละเอียดนะครับ พลาสติกงานละเอียดนี่สกรีน สติกเกอร์มาแบบเนียนเลยครับงานเนียนมากครับตัวนี้ รถ รุ่นนี้ยี่ห้อนี้งานเนียนจริงๆครับ สวยมากล้อหน้าก็จะ มีโชคนะครับมีโชคเล็กน้อย ก็เยอะเหมือนกันนะครับมีโชคสามารถเอาไปโหลดได้ ข้างหลังไม่น่ามี มีแต่ด้านหน้านะครับ โอเคครับ
ไม่รู้นะของเราหนีนะ เสียงโจรจัด